กราบสวัสดีอีกเช่นเคยครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับ LIVE PG นะครับ วันนี้เรามาอยู่หน้าเกม Ganesha Fortune นะครับ มีทุนอยู่ 7,500 นะครับ เราจะมาดูกันซิว่าเราจะไปกันสักเท่าไหร่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาอินเลยครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับ ไปกันเลยครับผม J โอ้ยแผงนี้ หมุนหนึ่งครั้งนะครับ อ้าวเอาคิว เอาสวยครับเมื่อกี้ครับ เอาอย่าแผ่วสิ อ๋อ อย่าแผ่ว โอ้10เอาพอได้อยู่นะฮะโอ้ยคูณ2คูณโอ้ยเพียบเลยครับ คูณ24นะครับ 11,520 ครับแตกแบบนิ่มๆเลยครับ มาแบบง่ายๆนะฮะ โอ้โหสงสัยจะไม่ยาวซะแล้วนะครับค่ำคืนนี้นะ มาครับซื้ออีกครั้งหนึ่งครับเบ็ดร้อยนะฮะ เอาอีกไป7,500นะครับท่านผู้ชมครับ ลอยมาแบบนิ่มๆนะฮะ ผมงงเลยเนี่ย นะ อะไรเอ่ย เหลือหมุนอยู่6นะครับ โอ้สวยครับสวยครับคูณ6ครับ 4,800 ครับ ลอยมาแบบเงียบๆอาญา เอาเรื่องแล้ว 7,400 นะครับ โอ้โหคูณหวานๆเลยฮะ 15K นะครับตอนนี้โอ้อย่างนี้ก็สวยเลยครับ มาอีก 2,500 ฮะ โอ้สวยจัดเลยครับสวยจัดเลยครับ ท่านผู้ชม สวยไหมโอ้สวยเลยครับคูณมา ไม่คูณนะฮะไม่จ่ายโอ้นี่สวยครับ 1,400 ครับโอ้ดอกนี้ ยังไง 9,600 เอ้ย 9,300 ขอโทษด้วยนะครับ ตกใจหมดเลยอ่ะ โอ้โห สวยจัด โอ้แนะนำเกนิชานะฮะน่าสนใจมากนะครับ ว่างลองเล่นดูนะ แต่อย่าเลียนแบบนะครับ เข้าอีกไหม หมดแล้ว ไม่เข้าแล้ว โอ้ย มีแถมไหม ไม่เท่าไหร่นะครับ คูณ2มาช้างว่าไง โอ้โห สงสัยจะไม่เข้าแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ คงจะเพียงพอกับเท่านี้นะครับ มา 7,500 นะครับ ซื้อฟรีหมุนฟรีเกมไป2รอบนะครับ จบที่ 31,000 นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปข้างหน้าด้วยนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้สำหรับค่ำคืนนี้ สวัสดีครับผม